คลิปที่สองนะครับ เข้าไปข้างในบ่ได้นะครับ ก็เป็นการบวงสรวงหลวงปู่ นะครับขอขออนุญาตเข้ามาข้างใน นะครับเพิ่นบวงสรวงหลวงปู่ครับ ต่อไปก็จะเป็นการล้ำ
บาดนี้
ตอนนี้เริ่มขบวนการล้ำแล้ว
อ่าเออสาธุ
ขบวนการล้อครับ
หลวงปู่นะคะ
นะต่อไปจะเป็นพิธีกราบ
อัญชลี
นมัสการหลวงปู่
วันทา อภิวาท
ที่สองก็อยู่อย่างใกล้ชิดเลยครับ
อัญชลี วันทา อภิวาทสอง อัญชลีวันทา อภิวาท อยากให้ท่านค่ะเดินเลยค่ะ
เป็นภาพที่สวยงามครับ ในการรำบวงสรวง
เข้าที่พักรับรองที่เราจัดเตรียมไว้ให้นะคะ
หลวงปู่ทองฤทธิ์ อุตตโมอุตตโมนะครับหลวงปู่ทองฤทธิ์อุตตโมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนต่อไป จะเป็นการรำบวงสรวงนะครับ มาแล้วครับ
สี ยอ น้อม ทูบเทียนหอม หอมมาลา ถวยบูชา สักการน้อ แต่งบิดาพำพร้อม ย่อ น้อมถึงเกศา
อันนี้แม่ปูนะครับ ที่หนึ่งอยู่ข้างหลังนะครับ ที่นี่อยู่ตรงกลางนะครับ บอกเด็กน้อยดูเขาได้ก็ได้บอกเด็กน้อยดูดู บอกเด็กน้อยดูนี่ก็ได้ บอกเด็กน้อย บอกเด็กน้อยดูนี่ก็ได้ครับให้ให้เด็กดูก็ได้เขาดูอยู่ อ่า ดูนี่ก็ได้ลูกดูนี่ก็ดูนี่นะ รำบวงสรวงหลวงปู่ทองฤทธิ์นะครับ
ความตัวไม่เฮ็ดให้เอามาแก้ว ความนกกระจอกมันแตกเขาเฮ็ดเขามาเขาก็ตีแตกเรียบร้อย ความตัวไม่เฮ็ดให้ เปลี่ยนหัวเทียมไหม วันนี้เอามาใส่หัวนกกระจอกใส่บ่ได้ เป็นดัดแปลงมาแม่หัวนกกระจอก
กองเชียร์ก็มีนะครับ นิดหน่อย ได้ยินข่าวมาว่าแปดนาทีนะครับ ตอนนี้ได้สี่นาทีสามนาทีครับ เพราะว่าถ่ายไปก่อนหน้านี้นาทีหนึ่ง ตรงนี้ก็ได้ มีฮอดโค้ชนะครับ โค้ชยืนข้างหลังคน ไปแล้วห้านาทีครับ อีกสามนาทีนะครับ การรำบวงสรวงนี่ต้องหันหน้าไปทางที่ประทับของ หลวงปู่นะครับ ตอนนี้เขาถ่ายคลิปอยู่ด้านข้างนะครับ เพราะว่าเขาเข้าไปในขบวนบ่ได้นะครับ แต่ก็ถือว่าได้อยู่ใกล้อยู่นะครับ
ค่ะคุกเข่าลงค่ะ
ขั้นตอนนะครับขั้นตอน
กราบขอพรหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อัญชลีวันทา อภิวาทหนึ่ง อัญชลีวันทาอภิวาทสอง อัญชลีวันทา อภิวาทสาม วันทา อัญชลี
โอเคครับ